ด้วย
พอดีเพิ่นก็ได้เเรียน
เตรียมอาหาร
เขาเหมาอ่ะมีแปด
เชิญ
ก็
ห้อง
ลุงป้าและก็
อ๋อ คุณ
เหมาแปด
ยูทูบนะคะ
ออม
ไปรำวงด้วยกัน สวยจ้าสวยขอบคุณจ้า
โดด
จากวัดไหน
เฮ้ย
มาจากวัดชัยมงคลนะ
มินน้อยใครมา
มันใกล้ไง
เสียงแอดมิ
เดี๋ยว
ก็เลยเดี๋ยวคุยกัน
นน้อยมา
ไปดูเอา
แล้วก็พรุ่งนี้ค่อย
แล้ว
ดูเอากล้องก่อน
โทรไปไหม
นะมืดเอาให้
ป้าแมวสวัสดีค่ะ
เอาคลิปเอาคลิป
เดี๋ยว
ไม่กิดไม่กิดคุณยูโรมืดละ
ขอถุงใบนี้
มืดแล้วเหรอ
กรีดอย่ากรีดอย่ากรีด
ทางนี้ล่ะ ถึงตื่นจ้าตอนนี้กำลังมืดอยู่
แม่จอยมาเหรอ
โอ้ยเขาไม่ให้ไปหาหรอกอืม
เขาไม่ได้ให้ไป
แม่จอยมาแล้วเหรอ
ไปจอยมาแล้วเหรอ
Thank you
โอ้ยของไม่ได้เสียเงินทองหมดทุกหาแล้ว
จะรอดูนะครับครับผมคุณน้องหยกสวัสดีจ้า
ไม่ต้องมารับนี่แหละ แต่นี่
คุณหยกนะคะ
เดี๋ยวเก็บเงินปลายทางเอาไว้ก็โทรหาบ้างแน่นอน
คุณศรีวัฒนาสวัสดีจ้า มีบุคคลหนึ่งเดินทางมาถึงแล้ว โอ้โหแอดมินนี้แบบอยู่ไม่ติดที่เลยฮะจ้ะแอดมินนี้รู้สึกว่าจะตื่นเต้นกว่าเพื่อนเลย
อืม ป้าเตี้ย
ไปแล้วไปแล้ว แอดมินไปแล้วพี่น้อง
ป้าเตรียมจะปลูกดอกอะไรจ้าดอกคอสมอส
โอ้โห ดูฮะแอดมิน แอดมินตื่นเต้นแล้วพี่น้องโอ้โหใครมาใครมา
ดอก คอสมอส
ใครมา มินใครมาคนที่มินรอคอยคนที่มินรอคอยทั้งวัน
ที่กว้างเลยเนาะใช่ค่ะ
โอ้ย
นี่นี่เนี่ยกองนี่
สวัสดีค่ะ
ที่กว้าง
สวัสด
เอาสีมุด
นะคะเอ่อเอฟซี
นี่สมุดก็นับนี่นี่เขียนใส่สมุดเลยแล้ว
จาก กกอกค่ะเอาไม่ใช่ YouTube
หมดเลย
สวัสดีค่ะฝากช่องใหม่ใช่ไหมคะอ๋อช่องใหม่มาแล้วทุกคน ช่องใหม่มาสวัสดีจ้า อันนี้ช่องอะไรคะ อ่าเป็นกกอกรายงานตัวอันนี้อะไรคะ
มาแล้วชาวกกอก
แม่พี่กกอกค่ะค่ะรายงานตัวค่ะ
เบ๊ะ เบ๊ะจ่อย เออสวัสดีเจ้าเบ๊ะเบ๊ะจ่อยนะเร็วๆเบ๊ะมาแล้วเร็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 ว
เดี๋ยวทางนู้นคนเสื้อขาวน่าจะเป็นแม่ออฟนะฮะ
สวัสดีครับเบ๊ะใครมาวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยขึ้นฮอดเด้อป้าเป้า
คุณเครือว่านสวัสดี
มานี่ก่อน
โอ้
ค่
เร็วเดี๋ยวไปเซเว่
สวัสดี
ะ
น
ค่ะขึ้นฮอด ขึ้นฮอดเด้อสาปานแม่บุญทิน
เบ๊ะจ่อยเบ๊ะจ่อยอย่างเดียว
โอ้ยคิดถึงทุกคนนะคะจะมาแล้วมาแล้ว
โอ้รถมากัน
เชิญค่ะเชิญ
มา
แรงเลย
ค่ะเชิญค่ะ
ทำไมไม่รักทำไมต้องมา
เชิญค่ะอุ้ย อุ้ยมาถึงก่อนแม่จอยเลย
มาทำไม ไม่รักทำไมไม่มา
โอ้โห วินาทีก่อนแม่จอยเหรอโอ้โหดูฮะพี่น้องดู
มาแล้วสวัสดีครับ
ดูวินาทีฮะเจอแม่จอยเลย
มาเร็ว
อันนี้ค่ะทางซีกอมาถึงแล้วนะคะเอฟ
มาแล้วนะคะพี่น้องเรานะจ๊ะ
ซี
โอ้ยแสดงมา
มาแล้วนะคะทางซีกอ
สวัสดีครับ
แสดงมาแล้วสวัสดีค่ะน้องพลอยเอ้า
มากันเยอะเลยลุมลุมตุมตุม
วินาทีเจอพี่พลอยฮะเอาอาพลอยฮะ
ตุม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 
โอ้โห อ่ะเอ๊ะอันนี้พี่หมวยอลาสก้านะคะหมวกแดงค่ะ
ปลูกดอก อะไรอย่างเดียวเหรอจะบานชื่นไม่ปลูกด้วยเลยค่ะ ปลูกเยอะๆก็สวยนะคะโอ้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยดูนะคะวันนี้ นะมา
อะไร
จะไปงานรำวงกันค่ะทุกคน
ยุงกัดแล้วเหรอฮะ ฮะ จะไปไหนนะ
งานรำวงค่ะ
พันหกครับ
ไปทูบีเลย
อ้าวไม่รู้เหรอว่าจะไปรำวง
เอ้าไม่รู้เราจะไปงานรำวงเนี่ย
แล้วมากับเขาทำไมไม่รู้อ่ะ
นี่รอนะเนี่ยจะไปตั้งนานแล้วเนี่ยรอ
แล้วมาทำไมมาไม่รู้เนี่ย
รอเพื่อนๆมาจากสีกอนะเนี่ยถึงว่าจะไป
ถุงถุงแซดเราเหลืออยู่ไหม
ฮะ
รำวงโอ
เราไม่ให้คุณอนุวัฒน์เลย
้ย
อะไรนะ
ถุงหิ้ว
หนูไม่มีแล้วมั้งหนูก็
ถุงหิ้ว
ณตอนนี้
ไม่รู้
คนข้างหลังไม่รู้จักเราเสียแล้ว เมื่อกี้บอกว่าจะไปกับลุงเสือเป็นไงล่ะ เจอเบะพีเข้าไป
เอ้าเดี๋ยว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 โอ้โหดู
ไม่สนใจเราแล้ว
เจอหน้ากันไม่ได้โอ้เหมือนพี่น้องเลยดูสิ
เจออภพลอยเจอแม่พีนะฮะ
หน้าแก้มเหมือนกันเลยซาลาเปา
อ่านี่นะคะ
ใครทำเดี๋ยว
อย่าอย่าพูดเลยเพื่อนรัก
ได้ยังไง
หน้าซาลาเปาไง
ยังไงเนี่ยพวกคนนู้นบอกเพื่อน
น่ารัก
โดนอะไรมา
รักคนนี้บอก
แก้มเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยดีใจดีใจ
หน้าใหญ่
เชิญครับเชิญครับ
ใครจะไปเที่ยวสวนสัตว์กับลุงเสือบ้างเนาะเอ้ย
โอ้ยนะพี่น้อง
ใครจะไปเที่ยวเขาใหญ่บ้างเนาะ ให้ใครไปด้วยเนาะ
ไปด้วยเอารีบเลย
แต่ว่าคนนี้นะ พอคนนี้มาก็จะลืมทุกคนเลย
ฮะ อ่าพวกเราเนี่ยเบอร์สองตอนเนี้ย
ไม่เพราะ
นานๆทีเจอกัน
ไม่ เพราะพอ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 เบะมาอาพลอยมาเขาลืมเราทุกคน
เอ้า เฮ้ยไม่ใช่พ่อเปาเหรอหมูเด้งเหรอนั่นน่ะ
หมูเด้งกันนะ
หมูเด้งไหนหมูเด้ง
โอ้
ไหนเขาดูหมู
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่พ่อเปานะ
เด้งหน่อยสิ
พ่อเปา
เขาบอกว่าหมูเด้ง
หมูเด้ง หมูเด้ง
<laughs>
โอ้คึกคักกันใหญ่เลย
ออกมากี่โมง
หมูเด้งไหม
คึกคักคึกคักนะ
สามโมง
บ่ายสามใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมมาช้าแวะเหรอ
ทำไมมาช้า
ก็แวะเซเว่นเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปแวะเอ่อ
เออ
ป้าเอ็นมา
อะไรนะเอฟ ซี พ่อเปา
ยา
แป๊บหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ปุ๊ แล้วก็ของป้านวยอีก
เอ๊ะทำไมเสื้อกันหนาวสวยจังเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้เหรอ
แหม
โอ้ยไม่ไม่สวยเท่าของทุกคนของนาหรอก
พี่พนมบอกแอนใส่เสื้อสีน้ำตาลเลยสวยเข้ากันแล้ว
ผมไปอาบน้ำก่อน
ไหนเสื้อสี
เจ้
ไม่ใส่หมวกตอน
ย
อ่ะเจ้ยเข้า
คืน
โอ
มานะ
โอ้ยลืมเราซะแล
้ย
โอ้
้ว
เจ้ย
บอกว่าเพื่อนรักแล้วเขาบอกว่าแมนบอ
นางละเอียดพวก
อ๋อ
ไปยืนรออยู่นั่นแหละเจ้ย เข้ามา
หายไปนานเลย
เจ้ย เจ้ยเขาไม่ให้เข้าเหรอ
ไม่ค้า
<laughs> โอ
ไม่
้
แม่พีรู้ไหมทำไมเขาไม่เข้าเพราะว่าทิ้งบ้านไปนาน
ผมไปเอาธนาคาร
เขาจะยึดบ้านแล้ว
มารอบนี้จะมากี่วัน
แม่ดา
มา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 ขอสัมภาษณ์ก่อนขอสัมภาษณ์
เอากล้องมา
ทำไมหนูไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ก่อน
เจยมาแล้วเลย
ห้าคนบาทยังเหลืออยู่
<laughs>
อ่าเจ้าคณะเอาไว้ให้อยู่
ลุง
สวัสดีครับ
คงบูดแล้วล่ะ
มันก็หาย
ฮะ
คงบูดแล้วล่ะ
ผมก็กินหลานของ
ลุงลุงพอดีน้องบอกว่าลุงคะอย่าลืมพาหนูแวะเซเว่นด้วยนะคะ
จ้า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 
นั่นน่ะร้านน่ะร้านน้อยน่ะ
เซเว่นไม่มี
น่ะร้านน่ะ
ก็เดี๋ยวพาไปเซเว่นยากอะไร
นี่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 เนี่ยเนี่ย
เอาลุงเดี๋ยวหาย
ยากอะไรเซเว่นก็
เขาอยากเข้าเซเว่นด้วย
ออก สันติสุขไปหน่อยนึงก็ถึงแล้วเอาเอาเอา นั่งไม่ถูกเก้าอี้
พี่พี่ excuse me โอเคเนาะ
ลุง
ลมเย็นถึงนี้นะ
โอ้พี่ลุงเก็บนะ
เดี๋ยว
เอาลุง
อ่า
จะตั้งจะตั้งตอนไหนต้นตั้งพรุ่งนี้เหรอ
ไปเซเว่นเลยเหรอไปเซเว่นเลยเหรอ
เซเว่น
โอ้ยดูเลอะอะไรนี่ไปเซเว่น
พรุ่งนี้เช้าเราติดต้นเหรอ ลุง
ฮะ
พรุ่งนี้ติดต้นเหรอ
ซื้อตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ก็
นั่งตรงนี้ไหมลมเย็นเย็นสบายสบายเจ๊มา
ก็แบ่งเลยก็ได้พี่ตรงนี้แบ่งเลย
เดี๋ยว
เย็นสบายสบายตรงนี้
แสนกว่าบาทมาแบ่งเลย
มีแค่ อันนี้แสนสองหมื่นแปดพัน
อยู่ในรถผมก็มีมีในรถผมก็มีเลยเพราะ
หรือจะตอนเช้าก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ลุงเก็บก่อน
พันเหรอ พันเหรอในระหว่างที่รอผมทำพี่ก็แบ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเอาตังค์มาก่อน
เดี๋ยวรอหลายๆคน
เดี๋ยวเอาตังค์เดี๋ยวไปก็ไป
ลุงเอาเดิน
คนเดียว
ไปก็ไป
หาย
ไปไปก็ไปแต่เดี๋ยวลุงไปอาบน้ำกันโอ้ยเหม็นไม่เหม็นเหรอ
ไม่ให้ไปเขาไม่เขาไม่ให้เข้าเซเว่นแล้ว
ไม่เหม็นเหรอ ไม่เหม็นเหรอไปไปไปอาบน้ำก่อน
โอ้ยเย็นตรงนี้เจ้าอีหยังก็ข่อยแต่เนาะแม่ใหญ่โอ้ยจิลบไล่หรอกบ่ย่าย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
มารออยู่นี่เดี๋ยวลุงไปอาบน้ำหมดเร็ว
ไปรออยู่กับไทยบ้านไป ไปรออยู่กับป้าในบ้านไป
เราเป็น
แม่
อุ้ยไอชีทำอะไรวะชีทำอะไรวะ
เออ
ชีเอ้ย
โอ้ยเราตามทีโอ้คุณไปเห็น
ไว้เบ๊จอยมา
จอยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกับเบ๊จอยเว้ย
เออใกล้จะถึงแล้วเร็วเร็วเร็วรอเรียกจอยอยู่
เดี๋ยวเราจะไปกับเบ๊จอย
อุ้ยเบ๊จอยจะมาแล้วเบ๊จอยจะมาแล้ว
ใส่กระบอกไป
โอ
ส่งมอบคืนก่อน
ใส่นี่ ค้รับ
เบ๊จอยจะมาแล้ว
ผมว่าเก็บไว้มาทำพรุ่งนี้ดีกว่า
ไม่ทำตอนนี้แหละ
ฮะ
ในระหว่างที่รอเนี่ยเอา
ทำอะไรนะ
แบ่งสมบัติ
โอ้ งั้นเราก็นี่ออกเลยหันหัน
โอ้โหนี่มันก็ได้สักสิบปึกเนาะ
พี่โก้ไม่กินเหรอ
หันออกหันออก
ก็ได้สักสิบปึก
เราต้องทำงานให้มันหนักกว่านี้เราจะได้อยู่สิบปี
อันนี้นะคะ
คุณ เค เอช โอ เอ็น จี สวัสดีค่ะ ฟันหนูสวยไหม สวยเนาะแล้วคนข้างๆนี่สวยไหมคะ
คุณวราพรสวัสดีค่ะคุณยายแดงสวัสดีค่ะ
เอาไม่ได้
เอฟ ซี เอฟ ซี
ยกให้
แล้วที่หน่วยเข้าพักบ้าน
พอดีจะได้แนวนอนมันไปไปแนว
ยกให้
พัก
ตั้งแล้วเนี่ย
เลย
ด้วยเหรอจ๊ะใช่ค่ะ
เออเอาเอดมินอยากด้วยอะโอ้โหอยากเข้าเฟรม
คุณสุนีสวัสดีค่ะ
คุณครีมเห็นชมพูอยู่ข้างหลัง ใครเห็นชมพูอยู่ข้างหลัง ใครเนาะ
รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบนะ
คุณถนอมศรีสวัสดีค่ะคุณจินดารัตน์สวัสดีค่ะ
ถ้าผมรับขาดปุ๊บนี่รับผิดชอบเลยนะ
ไม่ไม่ได้ติดมือเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
ย่าไม่ไปเลยย่า
ติดติดเลย
ไปที่
ไปให้ยาชีดูเร็วเร็วเร็วไปให้ยาชุดูเร็วเร็ว
โอ้เขามีรำวงไม่ไปได้ไง
เร็ว สวัสดีค่ะมาเด้อ เอฟ ซี ไปรำวงกันนะพี่ครีมสวัสดีจ้าพรเทพสวัสดีจ้านะคะจ้า
รำไม่ได้เงินแต่ไม่ไป อ๋อ
อืม
หมุนไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่ง
วะเนี่ย
จ่ายเงินให้ติ๊บอย่าให้ติ๊บ
นี้เราจะไปงานกฐินวัดแรกนะคะวัดสันติสุขนะคะจ้ะแต่คืนนี้เขามีรำวงเนาะเราก็จะไปเต้นรำวงก่อน
คุณสิริป้าแตนไปรำวงด้วยไหมป้าไทยบ้านไม่รู้เหมือนกันนะคะยังไม่เจอป้าเลยนะคะ
นะวันนี้เราแต่งสวยไปเต้นรำวงนะ ใครไม่เต้นไม่ได้นะคะคืนนี้ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าไม่เต้นคืนนี้ไปไม่ถึงงาน
อืมยังไม่เจอป้าเลยคุณแม่น้อยสวัสดีค่ะแม่น้อยเดนมาร์กสวัสดีค่ะ
เออคุณเอไออาร์สวัสดี ปวดฟันด้วย ยังไม่ได้กินยาแก้ปวดฟันเลยเนี่ย
ไม่เสีย
ทีนี้ก่อนเขาจะขึ้นเครื่องเข้าไปเลือกก่อน
เพื่อนรับ
โอ
เพื่อนสั่งผมป่ะเหรอ้
แล้วค่อย เลือกแล้ว
สวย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 
ป้าแดงสวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะคุณบัวสอนสวัสดีจ้าอายะอายะไปดูนะ
แบ่งครึ่ง หารสาม หารสาม
ไปดูนะ อายะไปดูนะ เออเอาตัว
อันนี้เนี่ยรวมกันหารสาม
แอดมินน้อยจะไปด้วยหรือจ๊ะใช่
ไป
ที่เหลือ
ค่ะ คุณยูโรสวัสดีค่ะ
อันนี้ของวัด
คุณนำภัยติดตามแล้วจ้ายิ้มหวานๆรับคุณหนาวแล้ว
แบ่งแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แบ่งของใครของมันเลยวันนั้นอ่ะ
จ้าจ้า คุณนำภัยชัยศักดิ์นะคะอุ้ยแม่สิเนาะเออจำได้อยู่ชื่อนี้พอพี่อนุวัฒน์บอกว่าเป็นคุณแม่แล้ว
อ่าไม่ได้ดูเลย สวัสดีค่ะ
แปดสิบห้าแล้วอ่ะ
แปดสิบห้าแล้วขอบคุณมากค่ะคุณแม่ที่เข้ามาชมช่องลูกๆนะคะแอนต้องเต้นนะคะพี่จะรอดูจ้าเต้นแน่นอนค่ะนี่สวยแล้วเหรอเอ้าคอยสวยได้ขนาดนี้นะถ้าเขาเข้าร้านเสริมสวยคอยสวยกว่านี้
อันนี้วัดตอนนี้อันนี้สันติสุข
เห็นด้วยครับสวยจริงด้วยจ้า แต่งหน้าสวยจะไปเหรอครับไปเต้นรำวง
แต่อันนี้ไปมงคลมา
ดีค่ะ
จ้า
ใส่ถุงไว้ก่อน
ไปมงคล
คุณลำเกียรติสวัสดี
เนาะแยกก่อน
กับน้ำน้ำมูล
จ้าคุณเจมเบฟสวัสดีจ้า
วันจูวีล
คุณออนสวัสดีค่ะนะคะ
ซื้อติดต่
า
ทักทายทุกคนนะคะ
อรีสอร์ทไปห่าง
ชวนเอฟ
วันนี้วันพระ
ซี ทุกคนไปเที่ยวงาน
ห่างจากวัดประมาณกิโลหนึ่ง
พรุ่งนี้นะคะเราจะ
เขาบอก
วันนี้
ไปวัด
ห้าร้อย
วันพระทาน
ถ้านอนสามคน
สันติสุขเป็นงานกฐินวัด
วัน
เพิ่ม
แรก
ขอ
ร้อยหนึ่ง
คือ
ละเสียเลย
ผมก็เลยยัง
วัดนี้
จะ
ไม่ตกลง
ที่เราจะไปรำวงคืนนี้ค่ะ
นั่งดูไปด้วย
พอดีเพิ่นก็ได้
เตรียมอาหาร
ขอเขาเหมา
เรียนเชิญ
ไป
อ่ะมีแปดห้อง
ด้วยอ๋อ
ลุงป้าและก็
คุณ
เหมาแปด
ยูทูบนะคะไปรำวงด้วยกัน
ออม
สวยจ้าสวย
มาจา
โดด
ขอบคุณค่ะเฮ้ย
กวัดไหน
มาจากวัดชัยมงคลนะ
มินน้อยใครมา
มันใกล้ไง
เสียงแอดมินน้อยมาแล้ว
ก็เลยเดี๋ยวคุยก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยโทรไปไหม
นะมืดเอาให้แม่
ป้าแมวสวัสดีค่ะ
ยายยายมา
เนาะ
ไม่คิดไม่คิดคุณยูโรมืดละ
แล้วไปหายายเลยค่ะ
อืม
ขอถุงไปนี้
มืดแล้วหรือ
กรีดอย่ากรีดอย่ากรีด
ทางนี้ล่ะ ถึงตื่นจ้าตอนนี้กำลังมืดอยู่
แม่จอยมาเหรอ
โอ้ยเขาไม่ให้ไปหาหรอก อืม
ผมไม่ได้ให้ไป
แม่จอยมาแล้ว